เอาทุกอย่างค่ะจนมีคนไปร้องแล้วพี่ศรีสุวรรณจันยานะคะนักร้องขาประจำก็ไปร้องปปช.เลยว่าทำอย่างนี้มันถูกเหรอหมออ๋องไปเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้าน
อืม ครับ อืม
370 คนนะคะใช้งบไปตั้งเท่าไหร่แล้วเลี้ยงทำไมบางคนก็บอกว่าเลี้ยงเพราะว่าจะมีการเลือกตั้งซ่อมที่ระยองหรือเปล่าหมออ๋องก็บอกว่าเอ้าผมเป็นสสพิษณุโลกมันไม่น่าจะไปเกี่ยวค่ะหมออ๋องปฏิพัฒน์ก็บอกว่าเรื่องที่เลี้ยงหมูกระทะเนี่ยทำถูกต้องตามระบบระเบียบทุกอย่างมันก็มีระบบของมันอยู่นะคะ
ครับ เออ อืมครับ อ๋อ
พูดถึงการมีการจัดงบประมาณในการเลี้ยงรับรองข้าราชการก็มีแต่จะไปเลี้ยงแม่บ้านทำไมเหรอแม่บ้านเขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีความเท่าเทียมเลี้ยงไม่ได้เลยหรือไงอย่าให้ผมพูดนะว่าไปเลี้ยงวายไปเมืองนอกไปเลี้ยงบุคคลสำคัญนะเลี้ยงได้แพงกว่านี้ตั้งเยอะตั้งแยะอันนี้คือสิ่งที่หมออ๋องบอกมานะคะตอนนี้หมออ๋องก็บอกว่าก็ไปดูเถอะเอาหลักฐานเอาอะไรก็มาว่ากันเลยแต่คุณศรีสุวรรณก็มาร้องเรียนกับทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติค่ะว่าตรวจสอบหน่อย
อืมครับ อ๋อครับ อื มครับ
เลี้ยงทำไมเนี่ยตั้ง300กว่าคนนะคะหมออ๋องก็บอกตรวจสอบเลยในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในที่แจ้งเป็นสสเนี่ยก็อยากให้ตรวจสอบอยู่แล้วค่ะเอาก็ว่ากันไปเรื่องนี้นะคะเพราะว่า
เออ อืมครับ
นักร้องอย่างคุณศรีสุวรรณก็ต้องร้องอยู่แล้วหมออ๋องก็มีหน้าที่ชี้แจงละค่ะ
อ๋อ เออ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย 3 โมง